สวัสดีครับผมสร้างเต็มนะครับมื้อนี้สิพามาฟังเสียงนะครับ เจ้าชุดสองคูณสองนะครับเป็นเครื่องเสียงสองระบบนะครับ หมายความว่าที่ใส่ไฟบ้านก็ได้ใส่ไฟแบตก็ดีนะครับไผมีสวนยางนะครับ ไฟฟ้าเขาบ่ถึงสุดนี่นี่เหมาะมากนะครับผมจะเอาไปลองคาราโอเกะในครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับผมหรือว่าไผสิเอาไปใส่ไฟบ้านนะครับก็มี switching แถมให้นะครับ โดยที่ชุดนี้สิมีอย่างแน่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับผม ภายในชุดนี้นะครับก็สิมีตู้ซับเบสนะครับขนาด สิบสอง นิ้วอยู่จำนวน หนึ่ง คู่นะครับ ตู้นี้ก็เฮ็ดจากไม้อัดแท้เกรดเอตาภูเขานะครับ แล้วก็พ่นสีระเบิดนะครับอีฟ็อกซี่ซึ่งตอนนี้วันเดย์เซ็ตดีๆอยู่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นตู้คอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วเฟดปักเสียงใสร้อยไก่นะครับจำนวนหนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ แต่ว่าดอกนี่สิมีอยู่สี่ดอกนะครับ ดอกกลางดอก tweeter อีก สอง ดอกนะครับ ตะแกรงกึ่งปั๊มนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ยิงสีระเบิดเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนชุด power นะครับ ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ ผมจะมี P มี power class เอ บี แล้วก็ class D ขับเบสที่พิเศษสุดนะครับ คือชุดนี้นี่จะแถม mini mixer ให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยวไปร้องเพลงก็สามารถที่จะเอาไม้อ่าเขาไปร้องได้นะครับ อย่างที่ผมได้ test ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ หรือว่าอ่ะสิพา test ให้เบิ่งนะครับ เปิดไมค์ขึ้นจังซี่นะครับ ก็สามารถเว้าใส่ไมค์ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยด้านหลังนะครับ ผมมาดูด้านหลังนะครับ เป็นงานคล้ายๆ พี เอ นะครับ เหมือนกลางแจ้งนะครับ จะเป็น Speakon ถอดเก็บง่ายนะครับ ผมเนี่ยหมุนออกแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปหมุนขวาก็ล็อกนะ ด้านหลังนะครับชุด power ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแบบคีบ ถามว่าเป็นหยังคือบ่ switching เข้าไปในตัว rack เลย เนื่องจากนะครับ บางคนเพิ่นบ่ได้เอาไปใส่ไฟบ้านนะครับ เพิ่นเอาไปใส่ไฟแบตผมก็เลยเฮ็ดให้สามารถเอาอ่าขวบไอ้แบตเนี้ยตัวคีบแบตนี่มาคีบตัวนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายยามบ่ใส่ก็ถอดออกจังซี่นะครับผมเนี่ยอันนี้คือ Speakon นะตัวนี้ก็ถอดออกถอดเก็บได้ ส่วนหมองนี้ก็สิมีสัญลักษณ์ให้นะครับ ว่าหม่องใดบวกหม่องใดลบเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ตอนที่สิแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่นขอแถมมิกเซอร์นะครับก็เลยแถมให้เพิ่นนี่นะครับผม mini mixer นะถ้าจะดีกว่านี้นะครับ ต้องราคาดีแพงกว่านี้นะตัวนี้นะตัวนี้สามารถรับบลูทูธได้นะครับ ผมเสียบไมค์ได้มีเอฟเฟกต์ให้ปรับนะครับ ผมนี่เปิดตัวนี้ปุ๊บเอฟเฟกต์ฟุ้งกระจายนะครับ echo นั่นเองนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยต่อออกจาก main ตัว mini mixer มาเข้าตัวนี้นะครับ ผม AUX หรือว่า ซี ดี ก็แล้วแต่นะครับเข้ามาปรับข้างหน้าอีกต่างหากนะครับผม ส่วนเสียงสิเป็นยังไงนะครับ ผมก่อนอื่นต้องใส่หูฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป test เสียงครับ ผมตัวนี้ใส่ต่อผ่านบลูทูธของ mini mixer นะครับ ผมเสียงเป็นไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ
บ่ต้องเดินเรื่องเงินเด้อสาวขอสองเลขสองนั้นไปขอหอมแก้มแก้มหัวสาวผู้สาวแก้มเหมือนเหมือนแก้มหัวสาวผู้สาวแก้มเหมือนเหมือนบังเอิญได้พอสไตล์ตรงประสานเจ้าอยู่บ้าน
ครับผมผู้ใดอยากได้ลำโพงบลูทูธเบสกระแทกกระแทกนะครับสุดนี้แนะนำเลยครับบลูทูธนะครับผมบ่ต้องต่อสายนะครับเป็นบลูทูธใส่ไฟบ้านใส่ไฟแบตก็ได้นะครับตัวนี้ ลำโพงบลูทูธเบสหนักๆต้องสุดนี้เลยนะครับผม
น้ำเจ้า บ่เป็นหมอเดาเดลาบ่เป็นหมอเดาเดลามาออกตำน้ำว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็เอินแก้มปีลีแก้มน้องก็เอินแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานครับแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานครับแต่เบียงามต้องหาเงินเก่งแต่เบียงามต้องหาเงินเก่งย้ำแก้มเจ้าแม่งชิวหอมหอมเอา
อันนี้เปิดไฟรถแห่ด้วยครับผม เสียงเบสกับสีแห้งเนี่ยจักหน่อยเสียงกลางแหลมกับสีประมาณนี้นะครับแต่ว่ากันเปิดไฟ master นี่เสียงกับสีม่วนขึ้นกว่าเก่านะครับผมแต่ว่าเสียงเบสนี่ต้องไปปรับขึ้นอีกแนวอีกหนึ่งนะครับเพราะว่าเบสกับสีบ่แรงเท่ากับไฟรถแห่ที่เพิ่นอัดมานะครับ เดี๋ยวผมสิเอาโทรศัพท์วางไว้นี่นะครับแล้วก็สิพายางไปคุณครับ หน้าหนทางนะครับว่าเสียงมันไปได้ส่ำใดครับผม
ไปเห็นงานที่ได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ อี โอ้ยเงิน ใส่ บ่แม่นหมอเราเด้อล่ะบ่แม่นหมอเราเด้อล่ะบ่ออกดอกนะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีดีแก้มแบบนี้แก้มหมานหมานครับแก้มแบบ
โอ้เสียงเบียดร้อยไก่ดีครับตัวนี้ เป็นซับเบสออเดอร์หกนะครับตัวนี้สิบสองนิ้ว
เมียงามต้องหาเงินเก่ง
เพิ่มความลึกพิเศษนะครับให้เพิ่นเลยตัวนี้
เจ้าแม่งสิหอมหอมเอางานหนักอายที่สู้บ่เศร้างานหนักอายที่สู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายที่สู้บ่ถอยใจลอยใส่สองผมแก้มใจลอยใส่สองผมแก้ม
อันนี้เปิดแข่งกันกับเสียงรถนะครับ
เป็นระยานแก้มผัวบ่อยหัวนอกใจแก้มผัวบ่อยหัวนอกใจไปแก้มเพิ่งใส่ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่า
ขันผู้ใดเบิ่งละลายตายนั่งเบิ่งนะครับอย่าอย่ายางเบิ่งคืออย่างผมเอาโหแม่นครับ
แก้มไผว่าบ่สำคัญการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานที่ได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ มี เวเงิน ใส่
เดี๋ยวต่อไปนะครับที่เป็นชุดของไอ้ไซอยู่อิสราเอลนะครับ เพิ่นได้เฮ็ด rack power มาสามชั้นนะครับเพิ่นสิใส่ power สองตัวนะครับเอ้ย power สามตัวครับเบสสองตัวแล้วก็กลางแหลมอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เฮ็ดไปได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแต่ว่ามันยังบ่แล้วก็เลยบ่ได้รีวิวให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งจักเที่ยนะครับผมอ่าแต่ว่าคันผู้ใดสนใจชุด standard แบบนี้นะครับ สามารถทักทายสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าที่โอนเงินมาจองคิวกันไว้ได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ